สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ คือเก่าคือเดิมแล้วมื้อนี้ อยู่บริษัทคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาผัดข้าวกินเด้บัดทีนี้ นี่ อันนี้หมู เกี่ยวเปลวหมูมาพี่น้อง นี่ มันจะเป็นเปลวหมู แล้วก็เอาน้ำมันของหมูแท้ ของเปลว ของมันหมูนะครับ แท้ๆ เลย มันพอดีได้กากพร้อม ใส่กากเข้าไปครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนี่ครับ น้ำมันหมูมันโดนอากาศเย็น มันก็จะเริ่มเป็นไขเนี่ยแหละพี่น้อง อากาศมันเย็นเนี่ย นี่ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ ใส่น้ำมันพืชไป โอ้ย น้ำมันพืชไป น้ำมันหมู ใส่แค่น้ำมันหมูนี่ก็หอมแล้วพี่น้อง หอมห่วยๆ เลย หอมเลย หอมเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไง หอมคัก เดือดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ เปลวหมู มัน ติดมันนะครับพี่น้อง เปลวหมูติดมัน ห่อมาเรียบร้อยครับ นี่ กระเทียมใส่เข้าไปพี่น้อง ใส่กระเทียมเข้าไปเลย จวดๆ เลยพี่น้อง โอ้ย หอมกระเทียมคักเลย คือหอมคักเลย เน้นสารอาหารเด้อ ไขมันนี่ก็แม่น <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ หอมเด้ หอมเด้ หอมหุยๆ เลยพี่น้องเอ้ย หอมหุยๆ เลย อย่างหอมครับพี่น้องครับ มีไข่พร้อม พอเจียวกระเทียมเหลืองๆ หน่อยพี่น้อง เจียวกระเทียมเหลืองๆ พอเริ่มเหลืองแล้วก็ นี่ ใส่ไปโลด ใส่ไข่ไปเลยครับ ใส่ไข่สองหน่วยขนาดนี้ ครับ นะ ลองเบิ่งกันแล้ว คนๆ จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ คนๆ จักหน่อย ใส่ข้าวเข้าไปพี่น้อง โอ้ ข้าวกะยุบมือหนึ่งเด้อพี่น้องเนี่ย นี่ครับ ใส่ข้าวเสร็จ นี่เป็นบักเขือแล้วพี่น้องเด้อ บักเขือ เขือดิบตัวนี้แหละ หั่นไปแล้ว นี่ครับ ใส่ไป เน้นผักกับไข่เลยพี่น้อง เน้นผักกับไข่หลายๆ พี่น้องครับ เคาะจักหน่อย คุณภาพ คุณภาพคับจอ คลิปก่อนหน้านี้ ก่อนคลิปที่จะเป็นไปเข้าค่ายลูกเสือนั่น เป็นคลิปไปปริมาณนะ เน้นปริมาณนะครับพี่น้อง แต่อันนี้เน้นอันนี้ครับ อันนี้เน้นคุณภาพเพิ่นว่า <laughs> โอ้ เราก็มีผักนี่นำเลยพี่น้อง เป็นเหมือนผักกวางตุ้งน้อยๆ ครับพี่น้องนี่ จะลวกละ อันนี้ต้มลวกแล้วครับ นี่เลย เอาอย่างซี้เลยพี่น้อง โอ้ ใส่แบบอุดมสมบูรณ์อะ ตามผักแล้วพี่น้อง เอาซี้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ เอาเฮ็ดกินแบบง่ายๆ เลยพี่น้อง บ่ต้องพิถีพิถันหยังดอกครับ กินได้ก็ห่อมาจากบ้านโลดครับพี่น้องครับ เอา นี่ได้ที่แล้วพี่น้อง นี่เลย ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่ มีน้ำปลา ใส่ไปเล็กน้อย ใส่หลายมันสิเค็มครับพี่น้อง อันนี้ก็น้ำตาลครับ เลาะน้ำตาลเล็กน้อย พอได้ความแซ่บครับพี่น้อง คนตัวคนใส่แล้วนะ หอมเด้อพี่น้อง หอมหอม โอ้ ก็จะเรียบร้อยเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ มา มา มากินนำกันเด้อบัดทีนี้ มาโลด แซ่บแซ่บตัวครับ นี่ครับพี่น้องครับ เสิร์ฟพร้อมนี่เด้อ น้ำปลาพริกป่นเด้อนี่พี่น้อง พอดีเฮ็ดมาไว้กินอยู่แล้วครับ ใส่ถุงมา นี่ตักสิ ราดเข้าไปโลดนี่ น้ำปลาพริกป่นมะขามเปียกครับพี่น้องครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งได้ครับผม รับรองเลย ป๊าด บ่ต้องหันหน้า บ่ต้องหันหลังเลย ใส่กันโลดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เป็นไงสีสันนี่ โอ้ย น่ากินคือกัน ไข่สองหน่วยพุ้นครับ เขือสองหน่วย ผักไอ้กวางตุ้งอ่อน ต้มก่อนครับ ลวกซื่อๆ บ่ได้ต้มหรอกครับ ลวก แล้วก็ผสมผสานกันไป อย่างแซ่บเลยครับพี่น้องครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ อาหารแบบง่ายๆ บ่ต้องไปพิถีพิถันหยังครับ อาหารแบบบ้านๆ ของตัวนี่แหละครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม สบายดีทุกผู้ทุกคน